สวัสดีค่ะ จาก YouTube ช่องงานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูก็จะมาแบ่งปันวิธีถักดอกนะคะ ซึ่งเวลาเราถักดอกออกมาแล้ว ลักษณะของดอกก็จะได้แบบนี้ เราจะถักดอกไว้ทำชิ้นงานอื่นๆกันนะคะ เราสามารถจะถักเป็นผ้าคลุมโต๊ะ ผ้าคลุมเตียง หรือจะถักเป็นเสื้อก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดอกนี้กันเลยเนาะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูลักษณะไหมที่ใช้ก่อน ครูไม่ระบุนะคะว่าคุณจะใช้ไหมยี่ห้อไหนขนาดไหนนะคะ แล้วแต่ชอบ ลักษณะของไหมเมื่อเราใช้ไหมถ้ามันเป็นไหมเส้นเล็ก เราก็จะมาดูที่เข็ม ว่าหัวเข็มเราจะเริ่มจากไหน หัวเข็มเราก็จะเริ่มจาก 1.3 หรือ 1.5 นะคะ หรือตามถนัด คำว่าตามถนัดของเข็มกับด้ายของครูเนี่ยหมายความว่าเวลาเราถักแล้วเราเกี่ยวด้ายเนี่ยมันจะไม่หลุดง่ายนะคะ คือเวลาเราถักแล้วมันจะสบายๆมันจะเพลินๆอันนี้หมายถึงหัวเข็มกับด้ายที่มันสอดคล้องกันนะคะ อันนี้ตามแรงมือเราด้วยนะ แล้วก็ตามความถนัดของเรา ฉะนั้นเวลาเรามีเข็มอยู่แล้วนะคะ แล้วเราจะถักชิ้นงานไหน เราสั่งด้ายมาเราก็ลองเอาเข็มที่มีนะคะ มาถักดูก่อนว่ามันเกี่ยวแล้วมันหลุดง่ายไหม มันถักแล้วมันลื่นมือไหมนะคะ ถ้ามันอยู่ในจุดที่มันถักแล้วมันลื่นมือ มันเกี่ยวง่าย ก็แสดงว่าเข็มกับด้ายเนี่ยมันสอดคล้องกับแรงมือเรานะคะ เราก็สามารถที่จะถักได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะสำหรับลายที่เห็นนี่นะคะ เราจะเริ่มต้นกันด้วยโซ่8ลักษณะของการทำโซ่ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดนะ แต่ถ้าสมมติใครยังไม่รู้ว่าจะถนัดแบบไหน ถักแบบครูก็ได้นะคะ พันมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงด้ายเข้าหาตัวเรา ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางช่วยพยุงจับมันไว้ไม่ให้มันหลุดนะคะ พันอีกครั้งดึงลอดห่วงมา อย่าเพิ่งปล่อยนะ พันอีกครั้งดึงลอดห่วงมา นับหนึ่งจึงปล่อย เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มองเห็นไหมแล้วก็เริ่มนับ 2 3 4 5 6 7 8 เมื่อครบ 8 แล้วก็ทำให้มันเป็นวงกลม โดยหันหัวเข็มมาช่องแรกนะคะ แทงไปเลย พันขึ้นมา ให้มันได้2ห่วงแบบนี้ก่อน แล้วจึงดึงมันออกไป มันก็จะเป็นวงกลมละ ต่อมาเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่1ก่อน นะคะ แล้วก็แทงลงไปในช่องเนี่ย เก็บปลายไหมไปได้ พันขึ้นมา ให้มันได้2แบบนี้ก่อน แล้วก็พันอีกครั้งดึง ให้มันเหลือ1นะคะ อันนี้เราจะนับ1ทำเหมือนเดิมค่ะ นับ2 3 4 5เราจะทำทั้งหมด16ครั้ง เมื่อเราถักมาทั้งหมด16ครั้งแล้วนะคะเราก็จะจบแถวนี้ โดยวิธีแทงลงไป อันแรกเนี่ยนะคะ พันขึ้นมา ให้มันได้2แบบนี้แล้วก็ดึงออกไป เราก็จะได้แถวที่1เป็นแบบนี้ เราจะขึ้นแถวต่อไปโซ่3ค่ะ1 2 3โซ่3นี้เป็นหลัก โซ่3นี้เป็นหลักนะคะต่อมาอีกโซ่3 1 2 3แสดงว่าเราจะต้องขึ้นทั้งหมด6โซ่ พอ1คอคือพัน1ครั้ง ช่องที่1ไม่ลงลงช่องที่2แทงลงไปพันขึ้นมา ให้มันได้3แบบนี้แล้วดึงออกทีละ2มันก็จะหมดนะคะเหลืออยู่1ห่วง โซ่3 1 2 3พอ1คอพัน1ครั้งช่องที่1ไม่ลงลงช่องที่2ต่อด้วยโซ่3ค่ะ พอ1คอช่องที่1ไม่ลงลงช่องที่2นะคะลักษณะของงานที่ได้จะเป็นอย่างนี้ถักวนมานะคะ เราถักวนมาเราจะมาดูวิธีจบแถวกันนะคะ เราจะจบแถวกันด้วยโซ่3นับไป1 2 3ลงช่องที่3แทงลงไปพันขึ้นมา ให้มันได้2แบบนี้ก่อนแล้วจึงดึงออกไป คราวนี้เรามาดูลักษณะของงาน ลักษณะของงานเราจะได้ขาแบบนี้ทั้งหมด8ขา นะคะเพราะเราถักช่องเว้นช่องใช่ไหมคะ มันมี16ทำช่องเว้นช่องมันก็จะได้เหลือแค่8ต่อไปแถวต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะถักแถวต่อไปให้เราร่นมาครั้งหนึ่งก่อน วิธีร่นก็คือแทงมานี้ แทงมาช่องนี้ พันขึ้นมาให้มันได้2แบบนี้แล้วดึงออกไป นะคะเห็นไหมว่าเราจะได้มาอยู่ช่องนี้ละ โซ่3 1 2 3พอ1คอลงไปอีก4ครั้ง เพราะเรานับโซ่3เป็น1ขา เมื่อเรานับโซ่3เป็น1ขาพอ1คอ4ครั้งช่องนี้ก็จะต้องได้ทั้งหมด5หลัก นะคะ5หลักหรือ5ขา ตามด้วยโซ่1พอ1คอลงหลักถัดมา นับ1นับ2นับ3นับ4นับ5เมื่อครบ5โซ่1หลัก ช่องถัดมาค่ะ นับ1นับ2นับ3นับ4นับ5เมื่อครบแล้วก็โซ่1แล้วก็ลงช่องถัดมา ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ ถักวนมานะคะ เราถักวนมานะคะเราจะจบแถวนี้ด้วยกันด้วยโซ่1นับไป1 2 3แทงลงไป ช่องที่3แทงลงไปพันขึ้นมาให้มันได้2แบบนี้ก่อนนะ แล้วจึงดึงผ่านไป ก็เป็นอันจบแถวนะคะลักษณะของงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ เราจะขึ้นแถวต่อมาโซ่3 1 2 3พอ1คอลงหลักถัดมา ลงหลักถัดมา ลงหลักถัดมา มันจะมีทั้งหมด5หลักนะคะรวมกับโซ่3นี้ไปด้วย ลักษณะของงานจะได้แบบนี้ หลังจากนั้นให้เราโซ่3พอ1คอลงหลักถัดมา อันนี้เราก็ลงให้ครบ ทั้งหมดมีอยู่5หลัก นะคะเราก็ลงทั้งหมด5หลัก เมื่อครบ5หลักแล้วโซ่3ย้ายมาดอกถัดมา เราก็ลงให้มันครบทั้งหมด5หลัก ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้สำหรับแถวนี้ ถักวนมานะคะ เรามาดูต่อนะคะ หลังจากที่เราถักวนมาลักษณะของงานก็จะได้แบบนี้ เราจะจบแถวด้วยโซ่3 1 2 3เหมือนเดิมค่ะนับไป1ช่อง2ช่อง3ช่องลงช่องที่3ก็จบแถวปกติ คำว่าจบแถวปกติของครูก็คือแทงลงไปแล้วดึงให้มันได้2ช่องแบบนี้นะคะอันนี้ช่องที่1อันนี้ อันที่1อันที่2 2ห่วงสิพูดผิดนะคะ เมื่อได้2แล้วเราก็ดึงออกไปเลยดึงผ่านไปเลย คราวนี้นะคะเราจะขึ้นแถวใหม่โซ่3 1 2 3พอ1คอลงช่องถัดมาแทงลงไปพันขึ้นมา ดึงออก2ค้างไว้ ไม่ดึงหมดนะคะค้างไว้ หลักถัดมาดึงออก2เหมือนกันค้างไว้ หลักถัดมาดึงออก2ค้างไว้ หลักถัดมาดึงออก2ค้างไว้ก่อน นะคะเมื่อครบแบบนี้แล้วเราจึงดึง ออกมาเลย ตามด้วยโซ่5 1 2 3 4 5ทำ x หรือคอทอลงตรงนี้ หลังจากนั้นตามด้วยโซ่5ทำเหมือนเดิมค่ะพอ1คอแทงมา หลักที่1ดึงออก2ค้างไว้ หลักที่2ดึงออก2ค้างไว้ หลักที่3ดึงออก2ค้างไว้ หลักที่4ดึงออก2ค้างไว้ หลักที่5ดึงออก2นะคะ เมื่อครบ5แล้วจึงรวบหมดตามด้วยโซ่5 x หรือคอทอลงช่อง ถัดมาเห็นไหมว่าครูลงช่องไหน ลักษณะของงานที่ได้จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ ถักวนมานะ เรามาดูนะคะหลังจากที่เราถักวน ลักษณะของงานก็จะได้แบบนี้ เราจะจบลงด้วยโซ่5 1 2 3 4 5ทำ x หรือคอทอแทงมาตรงนี้ จบปกติค่ะ ได้2แล้วก็ดึงผ่านไป ต่อมานะคะโซ่10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ลงตรงนี้ เห็นไหมว่าคุณลงตรงไหนอันนี้โซ่10นะลงตรงนี้ ทำ x หรือคอทอลง ตามด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7ลงช่องถัดมา เห็นไหมว่าลงช่องไหน โซ่7ค่ะ1 2 3 4 5 6 7ลงข้ามมันมานี่ โซ่7ลงมานี่ ทวนนิดนึง อันนี้โซ่10โซ่7ช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3หลังจากที่ได้3แล้วโซ่10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ลงมานี่ ลงมานี่ลงมาไหน ดูนะคะลงมานี้ก็คือตรงนี้ เห็นช่องที่ลงไหม อันนี้โซ่10โซ่7 1 2 3โซ่10ต่อไปก็โซ่7ช่องที่1ช่องที่2โซ่7ช่องที่3เมื่อทำโซ่7 3ได้3ช่องแล้วต่อไปเป็น โซ่10นะคะ เราจะทำโซ่10 1ช่อง โซ่7 3ช่อง โซ่10 1ช่อง โซ่7 3ช่องสลับกันไป ถักวนมานะ คราวนี้เรามาดูวิธีจบแถวนี้นะคะ จากที่ครูบอกว่าโซ่10 1โซ่7 1 2 3โซ่10 1คราวนี้นะคะเราจะจบแถวลงด้วยโซ่ อันนี้โซ่10นับจากโซ่10นะ แล้วก็โซ่7 1 2พอมาถึงช่องที่3ให้เราถักโซ่1 2 3พอ2คอ แทงมาช่องที่เหลือเนี่ย ดึงออกทีละ2นะคะ ลักษณะของงานเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ว่าช่องงานมันจะอยู่ตรงนี้ ทำตามครูนะคะ พอทำตามครูแล้วคุณก็จะได้แบบที่ครูได้นี่แหละ หลังจากนั้นโซ่3ค่ะ 1 2 3 พอ1คอมาตรงช่อง A โซ่10เนี่ย เราจะขึ้นแถวใหม่กันแล้วนะ เราจะพอ1คอ ลง5ครั้ง ทำตามครูมานะคะ ถ้าทำตามครูก็จะได้เหมือนครู เมื่อเราทำพอ1คอ5ครั้ง ครบ5ครั้งแล้ว โซ่7พอ1คอลงไปช่องเดิมอีก5ครั้ง มาดูลักษณะของงาน ลักษณะของงานจะได้แบบนี้ หลังจากนั้นเราจะตามด้วยโซ่3ทำ x ลงช่องข้างๆเนี่ย ตามด้วยโซ่7ค่ะ x หรือคอทอลงช่องถัดมา โซ่7ลงช่องถัดมา คราวนี้เรามาดูตรงนี้ซึ่งเป็นโซ่10เราจะต้องขึ้นต้นด้วยโซ่3แล้วก็พอ1คอ ลงมาตรงช่องที่เป็นโซ่10เนี่ยนะ พอ1คอลงไป5ครั้ง เมื่อครบ5แล้วโซ่7พอ1คอลงไปอีก5ครั้ง ครบ5ยัง4แล้วก็5หลังจากได้5แล้วก็โซ่3 x หรือคอทอ ช่องถัดมา ลักษณะของงานก็จะได้แบบนี้ ถักวนมานะคะ หลังจากที่เราถักวนมานะคะเราจะจบดอกนี้ด้วยกัน เราลงพอ1คอทั้งหมด 5 ครั้งใช่ไหมคะ แล้วเราก็โซ่3 x หรือคอทอลงช่องถัดมา เราจะจบดอกนี้แบบนี้นะคะ อันนี้เราก็ตัดส้นด้ายให้เรียบร้อย เรามาดูลักษณะของงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ จะมีมุมทั้งหมด 4 มุมนะคะ เห็นไหม1 2 3 4ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับดอกนี้นะคะ เป็น ลายถักที่ไม่ยากจนเกินไปไม่ซับซ้อน นะคะ แล้วเดี๋ยววิดีโอต่อไป ครูจะมาสอนวิธีต่อดอกนะคะ อันนี้เรียบร้อยนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ